บอกตรงๆเลยว่า ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกันนะสมมติว่าให้คะแนน10ตัวนี้ผมให้10บงหวานให้ 9.9 <laughs> ก็เหมือนกันละมั้งครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา สวนไผ่ Nanaaphan วันนี้ลุงกลมอยู่ที่เขาสมิงตราด วันนี้ มา ดูไผ่ครับนี่มีไผ่อยู่หลายๆ ประเภทนะครับนี่อันนี้เป็นไผ่ที่ ลุงกลมน่าจะยังไม่ค่อยได้นำเสนอนะครับนี่คือไผ่รวกหวานครับ รวกหวานหรือจะเรียกว่ารวกหวานภูกระดึงก็ได้ นะครับ ไผ่รวกหวานหรือว่ารวกหวานภูกระดึง ตัวนี้นะมีข้อเด่นอะไรครับมาดูหน่อนะครับแต่ว่า อันนี้ปลูกอยู่ที่ไหนปลูกอยู่ที่เขาสมิงตราดครับบ้านของลุงสำราญนะครับลุงสำราญสายอยู่นะครับเราเห็นแล้วมีหน่อเลยขอรีวิวหน่อย ตัวนี้มันจะมีข้อเด่นคือหน่อนี่กินดิบๆได้เลย นี่คือข้อเด่นของเขานะครับกินดิบๆได้เลยครับนี่คือสิ่งที่ใครมาลองชิมแล้วเนี่ยประทับใจเลยครับต้องมนต์เสน่ห์ของเขา ตัวนี้มันจะหน่อกินดิบได้แล้วก็ลำครับลำก็ใช้ประโยชน์ได้เช่นกันนะมันก็เป็นไผ่รวกแล้วครับ ตัวนี้ก็ ยังถือว่าเป็นของใหม่นะครับลุงสำราญก็มีอยู่3 <laughs> ก่อแค่นั้นเอง <laughs> นะครับแต่ว่าก็ผมว่าเป็นตัวที่มีอนาคตนะครับนี่ นะครับให้ดูหน่อนะครับเห็นหน่อเล็กกับหน่อยาวไปแล้วนะครับนี่การปลูกก็ปีที่แล้วครับแต่ว่าก็ยังว่าระบบชิดเนาะแล้วก็เหมือนปลูก ไม่ได้มีน้ำมีท่าอะไรละครับก็เติบโตได้ดีครับ ทีนี้ตัวนี้ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่ามันมีข้อเด่นคือนะครับหน่ออร่อยกินดิบได้ลำใช้ได้ครับลำก็คือไผ่รวกละครับ นะครับแล้วก็เราเคยไปดูที่แปลงของแถว เขาเรียกว่า อำเภออะไรเนาะเมื่อกี้ที่พูดดูที่เนี่ยลุงกลมลืมไปแล้วของครูอ๋องเนี่ยเขาเคยเข้าไปภูกระดึงอ่ะเคยเข้าไปที่แปลงครับนี่ประมาณสัก4 ปีที่แล้วครับ เดี๋ยวก็ว่าสักพักก็จะไปรีวิวตรงนั้นด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนั้นเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่าเขาบอกผมว่าทำนอกฤดูได้ด้วย เราก็ว่าแปลกดีตัวนี้คนละตัวกับบงหวานนะครับ เพื่อมือใหม่นะครับแต่ว่าคนมืออาชีพเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าคนละตัวกันกระบวนการไผ่กินดิบๆนี่นะไอ้ตัวนี้เราถือว่าเป็นการ กินดิบหวานแท้ๆ คือไผ่หวานเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวลุงกลมจะอธิบายเพิ่มนิดนึงให้ข้อมูล หวานแบบ กินดิบๆได้ แบบหนึ่งไผ่หวานแต่กินดิบไม่ได้แบบหนึ่ง แบ่งเป็นสองแบบถ้ากินดิบได้ก็คือรวกหวาน นะครับไผ่รวกหวานไผ่บงหวานเอาที่เรารู้จักกันแล้วก็มีตัวนี้หกหวานเอา3ตัวแล้วกันจริงๆมันมีกว่านั้นนะฮะ มีเยอะกว่านั้นนะครับที่สวนผมมีไผ่หวานล้านนามีไผ่หวานอะไรอีกเนาะ อ๋ออีกตัวหนึ่งก็คือไผ่หวานใบเตยนั่นก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็กินดิบได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นไผ่หวานนะครับที่กินดิบไม่ได้เช่นเลี้ยงหวาน ขออนุญาตเพิ่มข้อมูลศาสตร์มานิดนึงเนาะ ศาสตร์มานิดนึง นี่คือเลี้ยงหวานครับอย่างนี้กินดิบไม่ได้นะครับ แต่ก็ทำอาหารอร่อยนะครับ เอามาตรงนี้เดี๋ยวจะงงว่านำเสนออะไรกันแน่นะครับนี่คือรวกหวานภูกระดึงอันนี้กินดิบได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา เก็บตัวนี้ไว้ก็ใช้ประโยชน์เรื่องหน่อครับกินหน่อเป็นหลักลำเป็นเรื่องรอง นะเพราะว่าตัวนี้มันจะมีจุดเด่นคนละตัวกับบงหวานอ่ะย้อนกลับมาพูดอีกทีคนละตัวกับบงหวานตัวบงหวานก็รวกหวาน ในความคิดในทัศนะ พูดภาษาเหมือนราชการเลยทัศนะของลุงเนี่ยลุงให้คะแนนรวกหวานนะครับบงหวานก็ดีครับแต่บงหวานเนี่ยมันกินมันจะออกรสชาติมันๆติดมันๆซะหน่อยแต่ไอตัวนี้กินนุ่มนวลกว่ากันครับ นะก็แล้วแต่ใครชอบนะแต่ว่าลุงก็มีอ่ะมีทั้งสองเลยแต่ว่าไอความรู้สึกของเราเนี่ยขออนุญาตบอกตรงๆเลยว่า ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกันนะสมมติว่าให้คะแนน10ตัวนี้ผมให้10บงหวานให้ 9.9 <laughs> ก็เหมือนกันละมั้งถ้าแบบนั้นเนาะ โอเคอันนี้ก็คือไผ่รวกหวาน ภูกระดึงครับลุงกลมฝากให้ข้อมูลครับขอบพระคุณในการติดตามครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย